ตอนที่3หน้าทางเข้าวังหลวงพิมานอินเสียงของราษฎรกล่าวต้อนรับจอมมารเฉียวถังผู้ยิ่งใหญ่เฉียวถังค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นเห็นผู้คนมากมายก้าวต้อนรับเธออย่างน่าประทับใจอะไรกันนี่ผู้คนช่างมากมายยิ่งนักแต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่ใช่นางอยู่ดีในร่างกายนี้ข้าก็คือฉางฉีสาวน้อยน่ารักชอบซีรีส์ที่สุดและการกินด้วยถึงได้ทะลุมิติมาจะได้กลับบ้านยังไงก็ไม่รู้คุณเกียงผิงไม่รู้ว่าเขามาด้วยหรือเปล่าช่างเถอะถึงอย่างไงฉันก็อยู่ในตำเหนงที่สูงพอสมฐานะ อนะเสียงมวลชนซุบซิบท่านจอมมารไม่น่าผิดหวังในรักเลยน่าคงรักผู้ชายคนนั้นมากแน่ๆแต่ท่านจอมมารเฉียวถังช่วยราษฎรหลายอย่างนะทำให้พวกเรามีบ้านที่ดินทำกินไม่เดือดร้อนลูกหลานก็ได้เรียนหนังสือแต่กลับมาครานี้สติสอตังจะกลับมาไหมนะเฮอยินดีต้อนรับกลับบ้านท่านจอมมารยินดีต้อนรับกลับบ้านท่านจอมมารเฉียวถัง ชิงซั่วท่านจอมมารขอครับใกล้ถึงแล้วนะครับถ้าถึงก็บอกข้าด้วยข้าขอพักก่อนแม่บอกให้นอนพักผ่อนท่านจอมมารว่าอะไรนะขอครับไม่มีไรจ้ารถเกียวม้าค่อยๆมาถึงหน้าวังแล้วตลอดเส้นทางมีผู้คนมากมายทำให้การเดินทางค่อนข้างช้า ในที่สุดก็ถึงท่านจอมมารเสด็จพระราชดำเนินแล้วเจ้าเมืองพิมานอินเชียงกู่ทั้งกล่าวยินดีต้อนรับกลับลูกสาวสุดที่รักของข้าผ่านไป100 ปีแล้วนะลูกสาวมานี่สิ พ่อมีอะไรจะให้เจ้ารับไว้นะลูกเจ้าค่ะท่านพ่อสิ่งนี้คืออะไรหรือเจ้าค่ะนี่ก็คือดาบฟ้าหยินเป็นดาบตระกูลเราถึงเวลาที่ข้าต้องให้เจ้าแล้วฉางฉีสังเกตที่ดาบมีอัญมณีติดอยู่ด้วยดูคุ้นตามากมีสีน้ำเงินเข้มถูกเจียระไนแล้วอย่างประณีตใช่แล้วนี้ก็คืออัญมณีบูเบโลเกอไรนั่นเองฉางฉีโลกจะกลมเกินปุยอมุยเนี่ยอยู่ๆก็เจออัญมณีแบบบังเอิญ ท่านพ่อขอบคุณนะเจ้าค่ะเสด็จพ่อเอาเถอะยังไงก็เจ้ากลับไปพักก่อนพอเจ้าได้พักเต็มที่ข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้าอีกมากมายข้าสั่งคนจัดห้องไว้ให้เจ้าแล้วอยู่ๆเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นร้องไห้มาแต่ไกลองค์หญิงเฉียวถัง ข้าคิดถึงท่านเหลือเกินหือหือหือเอานะเอานะอย่าร้องเลยข้ายังไม่ตายสักหน่อยก็องค์นะจำศีลอยู่ตั้ง100 ปีข้าคิดถึงพระองค์มากๆเลยนะเจ้าคะอย่าทิ้งกระหม่อมอีกนะเพคะหลิงหลิงเป็นห่วงมากเลยนะเจ้าคะเอาละหยุดร้องไห้เถอะข้าอยากพักผ่อนแล้วข้าเหนื่อยและเพลียมากเลยนะซิไม่มีเวลาปลอบเจ้าหรอกนะหลิงหลิงข้ารับใช้คนสนิทมือซ้ายของจอมมารเฉียวถังฉิวซั่วองค์ลักษ์ภักดีพร้อมพีกายถวายชีวิต ทั้งสองคนคือสุดยอดนักฆ่าของจอมมารเฉียวถังนั่นเององค์หญิงตามมอมฉันมาเลยนะเจ้าค่ะงั้นท่านลูกขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะไปเถอะลูก ไปกันระหว่างทางฉางฉีก็สังเกตมาตลอดทางเห็นข้าราชบริวารบ่าวรับใช้ต่างก็กลัวตนเองฉางฉีจึงถามหลิงหลิงเมื่อก่อนข้าเป็นคนยังไงหรือพระองค์ทรงจำไม่ได้แล้วหรือเจ้าข้าก็ท่านนะค่อนข้างเข้มงวดมากหากผู้ใดทำผิดก็สั่งโบยแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วทำไมคนในวังถึงกลัวข้าจนตัวสั่นแต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่ทรงสั่งฆ่าใครถึงโบยพระองค์ก็เมตตารักษาคนเจ็บพระองค์จำได้หรือเปล่าเจ้าค่ะ อ๋อข้าเพิ่งฟื้นขึ้นความจำก็เลื่อนลางไปมากเลยนะนี่องค์หญิงถึงแล้วห้องของพระองค์เบิกเนตรดูได้เลยเจ้าค่ะฉางฉีเห็นห้องตนเองตกแต่งงออย่างเรียบง่ายและสะอาดมากห้องก็กว้างขว้างองค์หญิงหิวไหมเจ้าคะข้าจะเตรียมอาหารมาให้ได้ข้าจะรอเจ้านะ ไว้ใจมอมฉันได้เลยเจ้าค่ะฉางฉีล้มตัวลงนอนคิดพลางพลางข้าจะใช้ชีวิตยังไงต่อดีเนี่ยไหนจะเรื่องแต่งงานจะตามมาหาคุณเกียงผิงอีกคิดไปคิดมาฉางฉีก็ค่อยๆเคลิมหลับไปอยู่ในห่วงความฝันตกอยู่ในภวังค์เห็นจอมมารเฉียงถังตัวจริงปรากฏ กล่าวกับตอนว่าเจ้าต้องตามมาหาอัญมณีอีกครึ่งนึงเจ้าถึงจะกลับโลกของเจ้าได้ส่วนร่างกายข้าได้ละสังขารแล้วเมื่อเจ้ารวมหินเจ้ากลับโลกของเจ้าร่างของข้าก็จะจำศีลอีกครั้งเจ้าจะใช้ชีวิตเช่นไรก็แล้วแต่เจ้าแต่จงระวังรอบตัวเจ้ามีศัตรูมากมายจงหมั่นฝึกฝนวิชายุทธทุกวันแล้วเจ้าจะปลอดภัยเดียวสิท่านจอมมาร อย่าเพิ่งไปนะท่านจอมมารเฉียวถังแล้วข้าจะตามมาหาหินอีกก้อนได้ที่ไหนละอีกไม่นานเจ้าจะพบฉางฉีลืมตาตื่นขึ้นพร้อมอาหารจัดเตรียมอยู่เต็มโต๊ะโหน่ากินมากหลิงหลิงกินเถอะเจ้าคะว่าแต่พระองค์ฝันร้ายหรือเจ้าคะใช่นิดหน่อยนะข้าคงเหนื่อยจากการเดินทางมาซิมากินกับข้าข้ากินคนเดียวไม่หมดหรอกมากมายยิ่งนักแต่มอมเป็นแต่ข้ารับใช่นะเจ้าค่ะไม่ตอนนี้เจ้าเป็นคนครอบในครอบครัวข้ามาเถอะนะหรือว่าเจ้าจะขัดคำสั่งข้าหรือไม่ไม่ไม่เจ้าค่ะข้ายอมแล้วเสียงสองสาวคุยกันเสียงดังตลอดทั้งคืนแล้วทั้งคู่ก็หลับกันไป โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณนะเจ้าค่ะ